ชานม อัลฟา ดูชานม มันดีดอะไร
มันคือเฮ็ดจังซั่นมันเป็น
มันหยอกเขา อยากหยอกเขา
อยากหยอกเขายังย่านเขามันย่านมัน โอ้ย คือบ่เห็นมันกินอยู่
เรื่องการก็บ่ยอมแพ้ไผแล้ววะ
แม่เปิดให้ยายพอหน่อย
มันก็เปิดบ่ได้
<laughs> ดูชานมมันเล่นดินะ
พ่อหมู่เขาพุ่นเต้นขยงขยิงนั่นดิ้นบักนั่นหันมา
นี่นี่นี่
ตัว
อย่าเฮ็ดอีขาวมันสิกัดน้อง มันสิว่าเฮ็ดลูกมัน <laughs> อย่า โอ้เออเออเออนี่
นี่คือว่าขนมหวาน
ขี้ดื้อ อย่าเฮ็ดเถียงอีขาวสิกัด
หยุด ปาหยุดเป บานเร็วมันเป็นมี ชานมเป็น ชาไทย
<laughs> อย่าหยอกชาไทย
มันบ่อยากมันมาหยอกชาโคเลยว่ามันหยอกแต่ชาไทย แม่ก็แม่ พ่อก็พ่อ
เนี่ย
น่ะแม่ก็แม่พ่อก็พ่อ
อืม
อิสฟ้ากับแม่แบบนี้เราปีนี้ อีมีเป็นหลาน
ไหนๆไปขับน้องไม่อีกนะนั่นนั่นเขาหยอกด้วยนะ
ไม่ขาดน้ำใหม่
เห็นไปไปอาบน้ำแปรงฟัน
ไม่ดูมันกุน
มันหนาวนะ
เอาใหม่มา
บ่ไม่สีขาวขาวจิกัดน้อง แต่มือมันก็เข้ากันได้ดอก
เอ๊ น้องไปสายสารก็พักสิน ชานม ชาไทยเป็นคนบ้าไม่ใช่ที่ ยายดาเป็นคนบ้า อยากไปหยันโทรทัศน์ยาย
อืม
ยาขึ้นไปหยันโทรทัศน์ยาย แตกติดอ่ะ
ปล่อยมันให้มันเข้ากัน <laughs> ขาว ลูกมึงได้นะแม่ เออหยอกกัน
หนูกลัว อีขาวกัดมัน
มันไม่กัดแล้วเหรอ
หนูกลัวอีขาวพุ่งไปสวบ
ชานมมันสู้อยู่แล้ว
ถ้ามันไม่สู้มันวิ่งหนีเหรอ ใช่ ไอ้ชาโค
<laughs> ชาโค
ไปหยอกเขาอีก อีขาวมันอยู่เมื่ออยู่เนี่ยมันก็หยอกกันเนี่ย
ตาย
ขาว
กำลังติดเขาเลยนี่เป็นหยอกกับเขาแหละ
กำลังติดนะ <laughs> อย่าพูดมันมีหมู
เออมันไม่รู้มันเหงา
อีขาวลูกมันนะ
ขาว
ไอ้นี่ก็อยากหยอก
พี่ก็ยืนปีไง ขาว
ปล่อยปล่อย ต้องมีคนจากกันไม่เลยบอกกัด ดื้อดื้อ กัดเท่าตากพาไว้คือจะไปกระโดดกองมากัด
ขาว ชา โค
มันดีดเออมันมีหมองแลนเห็นไหมคุณ เอ้า
ขาว
ปล่อยมันก่อนปล่อยมันก่อน ปล่อยมันก่อน ขาวเอ้ยอย่ากัดน้องเด้อ
อีขาว
ขาว มันไม่กัดหรอกมันตบหน้า
ไม่อยู่แบบนี้แหละหนูไม่อยากเอามันมา
มันหยอกไปซื้อเลย นั่นน่ะอันนั้นนะ
ขาว อีชาโคหลงเรียนแบบนี้ ชาโคไหม ชาไทยชาไทยเป็นกรรมการ
อ่ะสองรุมหนึ่ง
สองลุมหนึ่ง
เอาไปเอาโทรศัพท์มาโทรหายายให้ยายดูเลย
อยู่ไหนอะ
อยู่นั่นแหละอยู่บนกระเป๋าแม่ ขาวมึงเด้อ มึงเด้อ ขาวมึงเด้อ
ขาว หน้านะ เอ๊ ขาว ไม่
ถามหามันอยู่ทำไม
อีขาว
คุณลายจัง มันนอนมันหยอกกันอยู่
มันเดียวก็ไป
กับหมูมันนั่นแหละ
บ่กัดเข้ากันติ
อีแม่มันก็กัดมันเหลืออยู่ กับยายมัน กำลังปรับสภาพกำลังหยอกกันอยู่ ขาว
เอามาที่
ขาว
อยากหยอกมันยังมีเนี่ย
กัดกัน
เต่งกันโยกกัน
พุ่นน่ะพุ่นน่ะขาวด้งด้งพุ่น
เอาตรงเบรกมันไว้
ไอเอาอัน นั้นออก
เล่นน้ำเขาอันนี้นั่นสามคนพอดีสาม
เอาปอก
ให้พ่นบอกให้พ่อแม่ทำให้
พุ่นน่ะพุ่นน่ะยายหยอกกัน ขึ้นทับกัน
ทำอะไร
ทำโทรศัพท์ให้
ทำหยัง
ปรับสภาพได้แล้วก็จะดี
อีขาว
ที่ขาวก็อยากหยอกน้ำเขามันไงหรอก เขาแล้วยังหยอกหยอกมัน
แม่แม่
ขาวเอ้ย มันหวงลูกมันเลย ว่าไปเฮ็ดลูกมันน่ะ
อีขาว มึงอย่าทำลูกมึงเลย
เอาสามรุมหนึ่งทางถึงรุมแล้ว
แม่
เออฟังดูก่อนไม่กัดหรอกมันหยอกเฉย
แม่หนูกลัว
ๆเออมันโดมมันโดมมันปวด
ไม่ไม่ไม่เอา
ขาว
ไปไหนล่ะอีขาวขาว
ขาว
ตีมันโลด
กินแล้ว
แม่เขาไปตีมันเหนียว
เขาก็อย่าง
กับย่ำ หลักๆกินข้าวก็มัน หมู
ระวังระวัง
หมูย่าง
เอาปลาปอก เอาปุก
แม่มันกัด
บอกกัดมันใหญ่สิลูก น้องหยอกหยอกน้องหยอกลูกมันซื่อ
แม่มันกัด
มันบอกกัดมันใหญ่ซื่อเออแม่ดูอยู่ มันหยอกซื่อ <laughs> อย่าเฮ็ดน้องเด้อ
เอาเน็ต
แม่ เห็นบุ
เออน้องมันหยอกซื่อ
แม่เอาไปตีมันเหนียว
เบิ่งอ่ะ อย่ากัด
มันบ่
ตีมันโลด
ชานมลุกขึ้นชานมลุกขึ้น